การ คณะครู และนักเรียนทุกคน ในวันนี้ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของคนไทยเรา นั่นก็คือวันภาษาไทยแห่งชาติ ดังนั้นนักเรียนทุกคน การใช้ภาษาเพื่อสื่อความหมาย ดังนั้นนักเรียนจะต้องคิดให้ดี เช่นเดียวกัน ในตอนนี้หลายคนยังคุยอยู่ นั่นก็คือการใช้ภาษา ยังไม่ตรงตามเป้าหมาย ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาหนึ่ง ที่มีขึ้นในโลกของเรา บางคนอาจจะรู้จักภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาประเทศต่างๆ แต่เราก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่มีภาษาเป็นของเรา เป็นภาษาไทย ดังนั้นภาษาไทยเนี่ย ทำไมถึงจัดขึ้นเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ก็เพื่อต้องการให้ทุกคนได้ตระหนัก ถึงภาษาไทย ในการสื่อความหมายให้เกิดประโยชน์ แต่ที่สำคัญคือวัฒนธรรมของไทยอันหนึ่ง นั่นก็คือภาษา การใช้ภาษาก็บ่งบอกถึง ชาติได้ บ่งบอกถึงกิริยามารยาทได้